สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรกับโหมด ECO นะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
ครับก็สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Gru-Kang-Rod นะครับ ก็พอดีว่าช่วงปีใหม่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปหัวหินนะครับ กับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองดูนะว่าถ้าเราใช้โหมด ECO อ่ะจะประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลๆ กับเจ้า REVO GR Sport สองจุดแปด นะครับ ก็ผมจะทดสอบในรูปแบบของอัตราการประหยัดน้ำมันของรถนะครับ โดยการที่ใช้ปุ่ม ECO Mode นะครับ แต่ว่าเราจะขับแบบปกติ ไม่ขับแบบประหยัดมากแล้วก็ไม่ได้ซิ่งมากคือ ขับแบบใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ความเร็วที่ผมขับก็ไม่ได้มากเกินไปนะ เดี๋ยวจะมาลองเทียบกันนะครับ ขาไปกรุงเทพหัวหินเนี่ย ผมจะเติมน้ำมันให้เต็มถังเลย แล้วก็เปิดโหมด Eco ขับ ขับตลอดเวลาเลยนะครับ จากกรุงเทพจนถึงหัวหินนะครับ ถ้าถึงหัวหินแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่ แล้วก็เอาจำนวนลิตรมามาคำนวณกับระยะทางนะครับ เราก็จะได้รู้นะครับว่ากินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนส่วนขากลับเนี่ย ผมจะเอา Eco Mode ออกนะ ใช้เป็น Normal Mode เพื่อจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วในโหมด Eco ของ Toyota Revo เนี่ย มันประหยัดจริงไหมนะครับ
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหัวหินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ที่ที่หน้าปัดรถนะมันขึ้นว่า สิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปเติมกลับเข้าถังนะ แล้วเดี๋ยวเอาจำนวนลิตรมาคำนวณกับระยะทางที่วิ่งมานะครับ ส่วนระยะทางที่วิ่งมาตั้งแต่เติมน้ำมันจากกรุงเทพนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหก กิโลเมตรนะ เราไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับ ในโหมด Eco ของ Toyota REVO GR สองจุดแปด นี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เติมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขากลับ จากหัวหินไปกรุงเทพเนี่ย ผมจะ เอาโหมด Eco ออกนะครับ ขับเป็นโหมด normal แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินน้ำมันเท่าไหร่นะ ก็ หลังจากที่มาถึงหัวหินเนี่ยผมได้เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอามาคำนวณดูแล้วได้ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรกับโหมด Eco นะครับ แต่ว่าการขับขี่ก็ขับขี่ปกตินะครับ ก็คือปกติขับแบบไหนก็ใช้น้ำหนักเท้าแบบนั้นนะ ไม่มีการขับเบาหรือว่าไม่มีการขับแรงมากกว่าเดิมนะครับ ก็บทสรุปก็ได้ที่ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กับน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ของ เอสโซ นะครับ ที่ผมใช้เติมนะครับ มาเดี๋ยวรออีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้จะขับกลับแบบใช้โหมด normal mode แล้วก็ใช้น้ำหนักเท้าเท่าๆเดิมนะครับ ครับในช่วงที่ขับโหมด Eco Mode เนี่ยผมใช้ความเร็ว ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือใช้ปกติเลย ไม่มีการขับแบบว่าเพื่อให้เพื่อให้เกิดความประหยัดสูงสุด หรือว่าขับเร็วเน้นขับเร็วจนเกินไปนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ครับก็หลังจากที่เราขับรถกลับจากหัวหินนะครับ มากรุงเทพใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ลองโดยเอาปุ่ม Eco ออกนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหนักเท้าเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าด้วยความที่พอรถมันเป็นโหมด normal เนี่ยคันเร่งมันตอบสนองไวขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้บางช่วงจังหวะเนี่ยเราต่อให้เรากดคันเร่งเท่าเดิมเนี่ยความเร็วมันก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่ว่าความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แต่ผมก็ไม่ผมก็พยายามไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็หลังจาก ที่ขับมาได้สักพักหนึ่งก็มาเติมน้ำมันที่กรุงเทพนะครับ ก็เติมน้ำมันไปประมาณ สิบสี่จุดสองเก้า ลิตรนะครับผมก็วิ่งไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร หารออกมาก็ได้ประมาณ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จริงๆก็ถือว่าไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับในโหมด normal แต่ที่ผมทำนี่ก็คือว่าทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างโหมด Eco กับไม่กดนะครับ ปกติความความเร็วเท่ากัน แล้วก็ระยะทางพอๆกันนะครับ ก็ทำให้เห็นว่า อย่างน้อยๆเนี่ยทำให้เห็นว่าโหมด Eco ของ Toyota Revo เนี่ยสามารถทำให้รถประหยัดน้ำมันได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากดโหมด Eco เนี่ยก็ต้องขับแบบปกติด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากดกดโหมด Eco แล้วเหยียบเต็มคันเร่งอย่างนี้ก็ไม่ทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็บทสรุปก็ ต่างกันนะครับ กดปุ่ม Eco Mode ขับเดินทางไกลขับปกติ กินน้ำมันอยู่ที่ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนโหมด normal เนี่ย กินน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ก็ค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนลองได้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมลองแล้วได้ประมาณนี้ ถ้าใครได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็มันแล้วแต่สภาพแวดล้อมด้วยนะครับ คือบางทีอาจจะได้ ไม่เท่ากัน หรืออาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปการทดสอบว่าปุ่ม Eco Mode ของ Toyota Revo เนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้จริงไหมนะครับ บทสรุปก็คือว่าประหยัดได้จริงๆนะครับ ติดตามนะครับ คลิปหน้าก็จะมีผลงานใหม่ๆออกมานะครับ มีการทำรถออกมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะดีเซลหรือเบนซินนะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.